สวัสดีครับเราออสกับทางคลิปแบทเทิลประกาศ JP นะครับผมวันนี้มาอยู่กับเฟรุ่นแล้วก็นอนเลีย เอ้ยเลียนอน
เรียนนอน
ติดเหลือง
โอเคครับผมจะเป็นไงไปดูเลยสตาร์ทอัพประกาศ
ใครเริ่มก่อน
รายการเริ่มก่อน
เฮ้ยโอเค
ก็ทั้งสอง deck นะครับผมเป็น deck จาก DZBD11 นะครับผม
มึงคอยดูนะเว้ยไอ้เหี้ยกูจะเปิดได้ยูทไอ้เหี้ย
ทิ้งมือหนึ่งทิ้งโซทักไลท์เฟรุนแอนซีเรน เปิดเจ็ดหยิบนอร์มอนออเดอร์สองใบสี่ห้าหกเจ็ดว้า มีใบเดียว
อ๋อ
แล้วก็ลง สุดยอดตัวละครซ้าย
โอ้ย
ลงมาชาร์จหนึ่งชาร์จซ้าย
กูเกลียดไอ้หมอนี่
ยัดโซ ชาร์จสามจ่ายจี้หนึ่งโซทราผ่านแล้ว
แต่ถ้าข่าวว่าทรายในในเด็กนี้มัน
จั่วครับ
ก็ใช้ได้แค่ทีเดียวป่ะครับตัวละทีเดียว
ทิ้งครับ
เออ
แต่ถ้าเจอคุก
ไลท์ หา
ใช้ได้ทุก
สกิลเริ่มหลังครับจวนหนึ่ง
โอ๊ย ไอ้เหี้ยผมรู้ว่าสูตรมันโนลวนลามอ่ะ
อันนี้ครับโชว์เรนอน
โดนกูตุ๋ย
โชว์เรนอน
เว้ย
ในโทเค็น
โทเค็น
วันนี้จ่ายสามจี้แต่ศูนย์อ่าโชว์เรนอนอีกรอบหนึ่ง
ใช้โซ่เถอะ
นะ
ใช้โซ่
เฮ้ยจ่ายไปเถอะเฮีย
เริ่มหลังอ่ะน่าจะจีพอป่ะ
ไม่ขึ้นขึ้นหลังที่จวดแต่สองจี้เออเพิ่มไปหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
กูจะเล่นนี่
อ๋อ เออว่ะ ใช่
โอ้ย
สัตว์แม่งเลย
โนกาด
เฮ้ยเควันพลังข้าง
โอ้ย โอ้ย
ยี่สิบ
ไอ้เหี้ยโนกาดโอ้ย
เฮ้ย เกมนี้ดูเหมือนจะไว
แปลกแปลก
ผ่านแล้ว
แฟนนันดอร์
เฮียอะไรอะมือไม่
สามแรกเลยนอนลาก่อน
เหี้ยหน้าเกือบมืด
สามแรกเรนอนห้าเวฟนะครับ คุณไหวหรือเปล่า
เออ โซทักยิงหมด
เฮีย
ปีชาห้าเปิดเจ็ดหยิบสองใบห้าหกเจ็ดโอ้ มีใบเดียว
ปล่อยมันไปไหมให้มันทำพันหรือไม่
โซทักเล่นจากหลุม
กินข้าว
จ่ายจี้หนึ่งโซทรายิง
กินอะไรวะ
ลงจ่ายจี้สาม
อะไรวะอยากกินอะไรวะโอ้ยขาดห้า
จัว มาท่อนหมื่นตีวัน
รับ
หมื่นตีวัน
คิวอาเช่ ไม่เอา
เช็ค ดิฟสิบสี่พัน
โอ้พีจีเฮียโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย ทิ้ง ไลท์ไม่มีเฮียอะไรเลย นิคออันนี้โชว์อ่ายูนิสันนะ
โดยยูนิสันจากมือ
อุ้ย
สบาร์
ทอยเมนเซ็กทอย
ข่วย แม่ทั้งวันหนึ่งหมื่น
ไล่ทวินแคท
มึงอยากกินอีกรอบมึงใช่ไหมไอ้เคียไอ้เหี้ย
มาเนี่ยมาเนี่ย
ออแวนการ์ด
โอ้ ยเหี้ย
เฮียจบเร็วจัดไอ้สัตว์มีเลย
โอ้ย โอ้ยโอเวอร์ร้อยล้านแฟน
เฟรนกูเฮีย
อันนี้ต้องตีต้องจบไปที่ตีวันหรือเปล่าครับ อันนี้
เอ่อไม่ต้องบูเสร็จ
โอเคครับสอยแม่งเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้า
ไปซะจัว
ไอ้เหี้ย
ผ่านแล้ว
แต่แต่ดอไอ้เหี้ยหน้าจะมืดแล้ว ทิ้งโซทักไล่
ไอ้เฮียเรียนอนไรแรก
เฟรุน
แตกแน่แน่ๆ
คิวแวนทำงานทิ้งมือหนึ่งเปิดเจ็ด
เย็นก่อนกูยังไม่เห็นไกลสักใบไอ้เหี้ย
นั่นแหละปัญหาอะไรเนี่ย
เฮียส่งได้ไงส่งได้
เดี๋ยวก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยมันมีอยู่สี่ใบในกองไอ้สัสกูจะไปสู่เล่นเล่นนี้ไอ้เหี้ยมีแค่สี่ตัวกูเจอทีรัวไปทีกูไปเลยไอ้เหี้ย
สปาร์ค
มี
เหี้ยกู
มีเจ็ดตัวเองไม่เจอเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูกูเล่นเล่นเนี้ยแล้วมีคนเดินมาถามกูว่าแล้วถ้ากูเจอแบ็คไมล์อะหรือว่ากูเจอโอจิรัวกูทำไง
ขึ้นมือ
เก็บเด็กอีรอยเฮียอะไรอะ
กูเกตสองตัวข้างหน้าโอจิรัวมันใส่เกตสองมาสามจี้ใบสามจี้ใบ
จากที่หนึ่งโซทรากแวนบวกห้าพันคาร์บาสหนึ่งสั่งตี
แล้วก็เหลือสองใบ กดโทเค็นไล่ตีโอจิรัว
สกิลทุกๆสองใบบวกห้าพันแถวหน้า ถ้าถ้ามีโซทาร์กเป็นสองหมื่นสาม
สองหมื่นห้า
โอเค ลุก คอ
ที่หลังจังหวะเลยอะ
เอ้าสตาร์ทไม่โดนอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี โอ้ย
แบตเทิลเฟสตี
โอ้โห
แวน
โอ
แวนยืนสามบ้วก
ย
กูไม่เห็นภาพโอ้โห
ห้าพันสิบห้ายี่สิบ ยี่สิบ แบตเทิลแรกโซวาสองจับลงตียี่สาม
ไม่เห็นภาพ
โอกาส
ไอริเกอร์เช็คสปาร์คไอ้สัตว์อ้อ
คิว โอ้
หนึ่ง damage
ย กูไม่เห็นภาพโอ้ย
พลังวันจัว
โอ้ยยี่สิบ
โอ้โหโดนเหี้ยมา
โอ้ผ่านแล้ว โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
กูเห็นคนตายโอ้โห
ไอ้เฮียโอ้ยเฮียรอดยังไงเนี่ย
อ่าทิ้งทิ้ง
ใช่เหรอ
ช่างช่างแม่งเลยไลท์เรียนอนทอยเมน
ไลลาย
響き渡れみんなの音色。夢咲き誇る楽団長。リアノーントロイメントにユニゾンドレス。
ลดค่าคอร์สแวนหนึ่งที
เอาอะไรเฮียกูจะรีดยังไงก่อนดีกว่าสัส
พี่ต้องลงตัวไปให้กันไกลเกณฑ์หนึ่งกินก่อนเปล่าถ้าเปิดถ้าหากันไกลเกณฑ์หนึ่งถ้าเปิด
หาความหนึ่งกดไหม
เว้ย เอาหนึ่ง
เดี๋ยวนะมันกี่ซีดี
เอาซีเป็นหนึ่งแวนไม่ใช้ซีดี
แวน แวนไม่ใช้เทิร์นนี้เออ
มันไม่ใช้ ห้า
แล้วกองเล่นแล้วจั่ว
อืม สับ
ดีนะไม่กดออเดอร์ก่อนไม่งั้นแพ้แล้วแพ้จริงไงเฮีย
อ่าไม่มีอะไรของ
ไม่ไม่มีกันไก่
อ๋อ
สับโจกันไกล
กันไก่มันมีสี่ตัว
อ้าวไม่ใส่เกียร์ทองเหรอ
ไม่ใส่
ไอ้เคียเอรันติสคุณคุณ
ดาริตันมันกดอะไร
นี่นะ
ไม่ควรที่ใส่
โอ้ย มันมาแล้ว
จังหวะนี้แหละ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอเลวาคัตตะ
ไอ้เหี้ย
เก็บไว้ก่อนไง นี่มันอ่อน
คอกี่ตัวสองตัว
พอเกตหนึ่งสองใบ
ตัว
เกตหนึ่งเท่านั้นนะ
โอ้ยกันไกรไข่ผ้าไหม ไข่สองใบสามบาทห้าสิบ
กูต้องตกทีเปิดเจ็ดแล้วไม่เจอที่อะไรกูก็แพ้
อ๋อก็ list ที่พี่ยีนเคยจัด
ถ้ากูเคยเล่นแล้วไง
ก็อย่างนี้
โอ้
ก็มันไม่ work ไงกูถึงกูถึงเปลี่ยน
แมวเวิร์กก็เลย
ก็
ก็กูเคยกดบัตรหนึ่งเปิดเจ็ดเจอ trigger เจ็ดใบอะ
อันนี้ก็โซบาร์ได้เนาะ
ตัวบัตรได้
โซบาร์ครับทุกแม่งเลยเหี้ยคุย
โอ้ย
เยดโด ยัดเลีย
มีแค่นี้
เอ้ยมันมันก็บูทไม่ได้ดิเอ้ย
นี่
บูทได้นี่หว่า
ฮะ
ได้
ดูได้แล้วเป็นเกมหนึ่ง
เคยเล่นไหมน้อง
ไม่เคยดิ
เออ
โอ้ยโดนกี่เวฟวะเนี่ย
ก็ต้อง ปัดเป็นหมื่น
ห้าเวฟ
เข้าเลย
อ่าปัดตรงนี้เป็นหมื่นห้าโอ้ยตีเบาเว้ย
แล้วตอนนี้เล่นไง
ไปไปเข้าเถอะตกไปเติมเมื่อไหร่วะเพื่อน
เอาเอายี่สิบสามยี่สิบสาม
ไม่ไหลเลยไม่ไหลออเดอร์เลย
ยี่สิบสาม
ถ้ากูจะมาลองลิสต์มัน
ยี่สิบห้า
เอาไว้เปลี่ยนการ์ดมัน
อันนี้เป็น อันนี้ข้างหลังนี้จะเป็นยี่สิบยี่แปด
เป็นแบบ
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด สี่หมื่นสาม ห้าหมื่นสาม
สตาร์ทเสร็จหมื่นนะครับ
วันตี้สกิลจ่ายสองจี้ปัตตบาไม่ใช้ ลุก บูทให้นับไหมพลัง
เหลือนอนบูทได้เพราะ vanguard ลบสอง gauge ให้ แล้วก็แจกเทค boost
แล้วก็โยนบูทให้
ต้องทิ้งไอ้นี่เหรอวะ
จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือเปล่า
เออ
โอเวอร์แม่งควรออกตาเนี่ย
ลูกไอ้เนี่ยเรียนนี้เท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
โอเวอร์แม่งควรออกเธอนี้
ไม่รู้เลยนี้หรอไอ้เฮียรู้ไกลๆไอ้สัตว์
ไม่กูลุกนี่นี่มันลุกได้แค่สองตัวมันลุกแค่แวนกันหนึ่งตัว
อ๋อลูกได้แล้ว อ๋อเชี่ยแม่ง ถ้าลูกมาแวนตีเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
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 แวนบอกว่าคนที่รู้บวกหมื่นแล้วก็แวนไดลบสาม
อ๋อ แวนได้ไม่ได้
แต่ว่าถ้ายัด
มันบอกว่าเอาเรียนอน
เรียนอนช่องเรียนหรือมืออะ
จากมือ
ได้บวกหนึ่ง
แล้วมึงหนึ่ง
เออแล้วปาออเดอร์สองการจะเป็นสี่ลายสองใบ
คือมึงต้องใส่ซอก้าในไลเด็กอะนะ
ทิ้งเทสฟอร์
เฮ้ทิปเปิลไดรฟอร์เทคบอร์ดเทคเทคฮิว
อยู่ไม่ได้ พอแล้ว
พลังหลัง
พิ
พลังแวนนี่
เอาแวนดี้
ฮะ
เอาแวนดี้เอาข้างหลังทำไม
พลังแวนมัน หลังมัน
ไม่ไม่
แวนมัน
มันมันต้องมันต้องมี
ไกลๆก็ปะ
จังใจมันแรงอยู่แล้ว
มันต้องวิวาเช่
อ๋อ
ถ้าถ้าจะทำอย่างนั้นอะต้องต้องมีกรรไกรสองข้างแล้วก็ต้องเป็นวิวาเช่อย่างนั้นนะ
แวนแค่ยี่สิบสาม
อ๋อ
แล้วเทคคริติคอลทริกเกอร์ออลเวนการ์ด
โอ้โห
โอกาสรอดของคุณมาแล้ว คุณต้องตาม
ชิบหายแล้ว
เข้าโซครับ
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
อ่าลุกก่อนแล้วก็เอาเข้าโซปรับได้เป็นหนึ่งก็ลุก
ไม่ มันบวกหนึ่งได้
เอาหมดหนึ่งได้โอเคโทษที
ได้
ได้ยินเสียงเพลง
สี่หมื่นสามสองคลีครับ ของพี่จีน
สาม สี่ไลท์
ได้เดียว
ได้เดียวได้เดียวได้เดียว โอ้สี่ได้พ่อมึงดีอะ
โอ้โหสี่ได้เมตา
มันลบสามไดไม่ได้บวกสามได
โอ้โห
โอเค
เฮ้ย
ทวินแคส
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ยี่สิบแปด
มาตีเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามยี่สิบแปดเฉียดแม่
ได้หนึ่ง
เย็ดแม่
เออไอ้เฟรุนกัมบัตโย
เฮ้ย ไม่หัก
เออ
วัดคีกันเลยดีกว่า พีจี
เฮ้ยโอเค
ก็ควรเป็นอย่างนั้นวะ
ก็ก็ต้องอย่างนั้น
เออ
ก็ควรจะเป็นอย่างนี้แล้วอย่าได้เดียว
ทิ้งคี
เอ
เลย
ได้เช็ค
โอ้
บอด
โอ้ย
ย แล้วเดินต่อหนึ่ง
เยี่ยแรง เยี่ยคนท้ายอยู่
อ๋อโนกะ อ๋อ
เอ้ยจบเทิร์นอันนี้ดีไทยจนหนึ่ง
เฟรุนรอดว่ะ
เสร็จห้าพันแล้วนะครับ ข้างหน้าเกณฑ์หนึ่งข้างหลังก็คือ
ได้มาแล้ว
Stand and draw เฮ้ย ยังเหนียวยังเหนียวยังเหนียว
เปิดไหม
ไม่ไม่เผลอ
เยี่ยวเหนียวอ่ะไม่ใช่ เหนียวจริงไม่ใช่เยี่ยวเหนียวเลยเหี้ย
โอ้ย จะเล็ดแล้วทิ้ง
เอ้ยเหี้ย เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่สิบหมื่นนะไอ้เหี้ยแม่งโซทางยิงอยู่แล้วแต่กูรักคิดว่ามันจะยิงเหี้ยนี่วะกูรู้ตัวเหี้ยนี่มากกว่า
สกิลแวนทิ้งขอเจ็ด
เย้ยไม่มีโซทา
ไม่ใช่อยู่ในหลุมเหรอ
อยู่ในหลุม
อยู่ในหลุมโอ้
มีเหรอ
เล่นในหลุมได้โอ้
น้อง
ไม่รู้ว่าไม่เคยเจอเหี้ย
ลงซ้ายช้าหนึ่งฮึบโอ้โหไม่นะชาร์จเป็นเก้า
เอาโตมาทำอะไรช้าอะไรขนาดนั้น
ประกันคุ้ม
ไปจี้
อ๋อ ขอบคุณนะ
จัว ลงเฟรุนป้อมหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยคอมโบคำ
โอ้ยยังแค่
จัว
จอย
เหี้ย
โซทัก
โตทางโดดสตาร์โอ้
เอายิงใคร
ย
ขวาดึง
อือต้องปิดแล้ว
ไปเลยเวทมนต์โจมตีพื้นฐาน
อันนี้เต็มหมื่นปะ
เสียบห้าพัน
จะห้าพัน
เต็มห้าพัน
แต่ที่ชิปเสร็จไม่ได้
เฮียเสร็จไม่ได้อะ
มึงมึงคิดว่ามึงยิงอันนี้ไปมึงจะรอดเทอร์หน้าปะเขาก็มีตัวชุบอยู่ดี
ไอ้เหี้ยมือไปเดียวอย่าอย่าเลย
จริง
เออ
แล้วก็แวนบวกห้าพันคู่แข่งเป็นเกรดสามข้อหนึ่ง
ซับแวนหนึ่งได
ตี เอ่อหมื่นสองสามสองแปดหนึ่งได้
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
มอไซค์
ขอหนึ่งได้
ขอหนึ่งได้ ไปเลย
เออ
ได้อ้าไอ้เหี้ยลุก
ไอ้เหี้ยเวทมนต์โจมตีพื้นฐาน
เหี้ยไปท่านตีสิบห้ายี่สิบ
แรงจริง
ห้าสามสิบ
แรงจริง
มีแต่เสียงไอ้เหี้ยเครื่องไม่แรง
ยี่สิบแปดสามสาม
มาท่านแรกสวะสอง
คนเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยรถเข้าปากท่อเสียงดังไอ้สัตว์แต่รถแม่งช้า
แรก
ตี
อย่างกับเต่าไอ้ที่
เออสิบแปดยี่แปด
ฟันไม่เหม็นเลยสัส
เรดิเกอร์ เช็คบอร์ดไอสัตว์อ้า
โอ้ โห ย
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้พี่คุณบอกว่าเข้าเข้าเข้าไอ้เหี้ยปั๊มดังคีคีหาจัดไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วแม่
อ้าเหี้ยเลย
โอ้ ยถุงมือเขาเป็นพันเลยอ่ะ
สิบ ยี่สิบ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่
สามสิบ
สี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถ
สามหมื่น
ผมชอบขึ้นเรือ ผมชอบขึ้นเหนือแต่ผมชอบขึ้นลิฟต์
สามหมื่น
สามหมื่น
โลกาอะไรกันอีกข้างวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เท่าไหร่
สามสาม
โอ้ยหมื่นห้า
โอ้กูผ่าน
โอ้ยไม่เห็นภาพ
โอ้
โอ้ยเหี้ยเกมเดอะคีเกตสองคีไอ้เหี้ย
โอ้ โชว์กล้องมาโชว์กล้องโอ
โอ้
คีคีก็รอด
้
ไล่
โอ้
ผมตายแล้วมึง
ตัวหนึ่ง
ยูนิสันเดรส
เออ ไม่แรงกว่า
อยากได้ไกลๆสองข้างไม่ใช่เหรอ
ยังไงก็ได้สองข้างได้
การการสองครั้งได้เธอ แค่ wave น้อยลงฮะ wave หนึ่ง
พี่บอลบอกกูจะเอาหก wave
ชนะไปเลยเฮียมันกันไม่พอหรอก
ตีอะไรก็ชนะไม่เคยยังชนะเลย
อ่า เช็คกิ้งก่อนเช็คกิ้ง
เฮีย
เฮ้ย
เมื่อกี้มีสามจี้ชาร์จชาร์จสามไปเจ็ดหรือเปล่า
เอาอีกเหรอ หุย หุยโอ้โห
โอ้โห
คอพีจีสองใบมาลากกาด
คอกระจก
อุ้ยฮะ
พอแล้วพี่ ไม่เอาแล้วพี่ ผมไม่ไหวแล้วพี่
เออ
แตกแล้ว
แต่หวยที่นี่ก่อนเลยสัตว์
ครับ
เฮ้ย damage check over ร้อยล้านไป
แปลก
มึงใช้ไปเดียว
เอ๊ะกินกินนู่น
ฮะกินเนี่ยเหรอ
กินนู่นดีกว่า อันนี้มันมีห้าพัน
อ๋ออันนี้มัน อ๋อ มันบวกห้าพันด้วยนี่หว่าใช่เออตูมแล้วก็โทเค็นสองตัว
คุ้มเหรอ
นอนได้สองตัวแล้วก็อันนี้ปัดไป
ปรับเป็นหมื่นห้า
ห้า เพราะเมื่อกี้มันก็เป็นแค่หมื่นห้า
ก็
โอ้ยเฮียได้กับไก่
ปรับโทเค็นดีกว่าพี่
ๆเฮีย
ฮะไม่ไม่ปรับ
อันนี้มันบูทหมื่นอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่คุณจะปรับเป็นหมื่นห้าแล้วมันจะบวกอีกแปดห้าพันไปเลยสองหมื่น
อ๋อมันเป็นสองหมื่นอ๋ออ๋อเออว่ะใช่ใช่
มาเบาๆ
เฮียก๊อกสองหมื่น
ปึ๊บสิบสามบวกสองหมื่นสามหมื่นสาม
สามโอ้ยสามสามยังไม่มีการ
เบาสุดละ
โอ้ยเหี้ยได้คนตาย
เลย
No guard over
สา
โอ้
โอ้
ปล่อย
ย
ย ก็จบแล้วคลิป battle อากาศเป็นฝั่งเรียนอนทอยเมนที่ชนะไป
ลุกลุก ลองลุก ลองลุกได้ได้อีกไหมโอ้บอด
โอ้
โอ้ย มือหนาเป็นตาบ
ไอ้เหี้ยขอคีให้คีไอ้เหี้ย
ก็ทั้งสอง deck นะครับ เป็น deck จาก DZBT 11นะครับผม ก็เป็น collabo ใหม่ของ Vanguard นะครับผมฟรีเลนเฟรุน สตาร์ค
ของใหม่
สาม deck นะครับผม แล้วก็เรียนอนทอยเมนกับ skill สุดแข็งแกร่ง
ที่
เริ่มหลังเป็น
เริ่มหลังเป็นละ เริ่มหลังโคตรเก่ง
ใช่ เริ่มหลังโคตรเก่ง
เมตา
ตีโคตรแรงถ้าของครบ
ก็ส่วนใหญ่ก็ครบนะ
ใช่ ครบง่าย
เด็กมันนิ่งขึ้นเยอะ
ตัวตัว search เยอะ แล้วก็กรรไกรที่เป็นเกียร์สองใช่
มีสองหน้า
แต่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่คนละลิตรกัน
คอลิสนะครับผม
อ่ามันจะมีลิสต์ที่ใส่อยู่
ใช่แค่ผมก็ขอบคุณสถานที่ครับ ร้านยลบีการ์ดเกมครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok พวกเราด้วยนะครับผม Otsuuu SRP แล้วก็คอมีเมโล
เดี๋ยวตัดโต๊ะเดี๋ยวตัดโต๊ะ
เดซัตโตเหรอ
ลงแต่วาโลอันนี้ซันโต๊ะอ่ะโอ
เออ้
ช่องอโลช่องอโล
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยเอามาลงแอคสาวอ่ะ
สาวอะไร
สาวสาวสอง
เฮ้ยโหคุณแม่งแล้วเขามีเมโลอะแล้วแอคสาวอะเหรอไง
แอคแอคเมีย
อันนี้แอคไม่ได้
อันนี้แอคไม่ได้
แอคไม่ได้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวเกม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แล้วแอคล็อกอะ
ฮะไม่ไม่มี
นะ
แค่ผมก็สวัสดีไม่เป็นไรทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายชาว